ฟันปลอมหน้าหักบ่อยๆ เกิดขึ้นได้จากอะไร และพี่หมอโชคแก้ไขอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ เฮ้ทุกคนก่อนรับชมสาระดีๆ ฝากติดตามพี่หมอโชคในช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องพี่หมอโชคทุกคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็เป็น vlog ในคนไข้จริงเนาะเคสนี้เนี่ยคนไข้มาหาพี่หมอนะครับปรึกษาว่าฟันหน้าเนี่ยฟันปลอมหลุดออกมาคือใส่ฟันปลอมหลายตำแหน่งเนาะแล้วฟันเฉพาะส่วนของฟันหน้าเนี่ย ฟันปลอมหลุดออกมาจากฟันแผงเลยเนี่ยฟันปลอมอย่างนี้นะครับก็ออกมาเป็นซี่ๆอย่างนี้เลยปึ้งหลุดออกมาจากตัวฟันปลอมเลย เกิดขึ้นจากอะไรแล้วจะแก้ให้ได้ไหมนะครับพี่หมอก็ทำการตรวจให้กับคนไข้แล้ว ก็พบว่าการสบฟันของคนไข้เนี่ยมีปัญหานะครับแล้วก็ หลุดบ่อยมากพี่หมอถามแล้วว่าหลุดมากี่ครั้งแล้วหลุดบ่อยมากมีซี่หนึ่งสามซี่เนี่ยหายไปนะครับเจอกันในวันแรกพี่หมอก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยปกติเราจะต้องส่งซ่อมซึ่งใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์นะครับต้องส่งให้กับทาง technician ทางแลบนะครับทำให้คนไข้มาเมื่อวานนะครับถ้าฟันปลอมหลุดแบบนี้เนี่ยพี่หมอต้องส่งไปที่แลบนะครับแต่บังเอิญพี่หมอรู้อยู่แล้วว่าวันนี้พี่หมอจะเอา technician เนี่ยน้องช่างเนี่ยมาช่วยทำงานของพี่หมอซึ่งพี่หมอก็เลยบอกคนไข้ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้นะครับมาซ่อมวันนี้ดีไหมกลับบ้านไปวันหนึ่งก่อนวันนี้ใส่ฟันปลอมไปก่อนไม่มีฟันนิดนึงแต่ว่าฟันหลังยังมีไว้เคี้ยวเนาะแต่ถ้ามาวันนี้ พี่หมอจะมีช่างเดี๋ยวจะซ่อมให้วันนี้เลยเสร็จวันนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่กลับบ้านได้เลยคนไข้บอกโอเคนะครับก็เลยกลับมาซ่อมฟันปลอมวันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าซ่อมฟันปลอมแล้วเป็นไงบ้างนะครับเคสนี้นะครับเราซ่อมฟันปลอมให้คนไข้เนาะอันนี้เป็นฟันปลอมเก่าเนาะแล้วก็แตก สามซี่เนี่ยแตกมานะครับแล้วก็โดยปกติเนี่ยเราจะต้องพิมพ์ pick up ส่งให้กับทาง technician ซ่อมนะครับแต่โชคดีมากวันนี้คือพี่หมอ technician พี่หมอว่างก็เลยให้ซ่อมในวันเลยฟันซี่ที่หายก็เอาฟันอะไรเนี่ย มาเลือกสีให้มันใกล้เคียงแล้วก็เติมให้นะครับได้ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าจริงๆสาเหตุคืออะไรเนาะทำไมซี่เนี้ยถึงแตกบ่อยๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันในปากนะครับ อันนี้นะคะก็จะเป็นตำแหน่งของ ฟันซี่นี้เห็นไหมฟันซี่นี้เมื่อรับแรงปุ๊บตำแหน่งเนี้ยจะกระแทกนะครับห้าค่ะ ทีนี้ให้ดู ทั้งหมดก่อน คนไข้มีฟันแค่ข้างหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็ฟันหน้าตรงนี้นิดนึง นะครับแล้วก็ซี่นี้นิดนึงคนไข้กัดเลยค่ะ ทีนี้จะเห็นว่าจริงๆแล้วคนไข้ชอบเอาฟันหน้ามากระแทกกันฟันหลังเนี่ยไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ แต่การที่คนไข้เนี่ยใส่ฟันปลอมมีฟันหลังตลอดอย่างนี้ นะครับก็ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งแล้วแต่ทีนี้ห้าครับ เมื่อฟันคนไข้เหลือน้อยมีฟันหน้าเป็นหลักสิ่งที่มักจะทำนะครับก็คือคนไข้เนี่ยมักจะใช้ฟันหน้าเนี่ย ในการกัดนะครับกัดเลยค่ะ จะเห็นว่าตรงนี้กระแทก นะครับ อีกทีนึงนะครับเบาๆนะค่อยๆกัดค่ะ เห็นไหมตรงนี้กระแทกเลยแล้วขยับเลยซึ่งในอนาคตตรงนี้โยกแล้วก็น่าจะไม่ไม่โอเคด้วยนะครับแต่ว่าเราจะรักษาฉุกเฉินให้คนไข้ก่อนอ้ากว้างค่ะ อ่ะก็คือฟันปลอมหักมาเราก็ซ่อมให้ ทีนี้เราก็ดูก่อนว่าใส่ได้ไหม ทีนี้เราก็ใส่ให้คนไข้เรียบร้อยแล้วกัดฟันเบาๆค่ะ จะเห็นว่าเมื่อกัดเสร็จปุ๊บเนี่ยตำแหน่งตรงนี้กระแทกลงไปเห็นไหมคะ อีกทีนึงเนาะกัดเลยค่ะ ปึ้งเห็นไหม เพราะอะไรเพราะว่าตำแหน่งฟันหน้าล่างของคนไข้เนี่ยยื่นยาวขึ้นมาเพราะฉะนั้นจริงๆตำแหน่งนี้นะครับกัดเลยค่ะ เราจะทำการแต่งฟันล่างตรงนี้นิดนึงเพื่อให้เขาอะไม่เห็นเนาะ ห้าค่ะ ค่อยๆกัดค่ะกัดเบาๆเนี่ยอ่ะหยุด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 อ่าอ่าจะเห็นว่าตำแหน่งนี้มันแอนใช่ไหมแล้วก็ตำแหน่งนี้มันยื่นขึ้นไปเราจะพยายามแต่งสามซี่เนี้ยสองซี่เนี้ยสองสามซี่เนี้ยไม่ให้กระแทกตรงนี้มากเกินไปเพื่อให้ฟันปลอมเนี่ยมัน ไม่หลุดบ่อยๆเพราะว่าตำแหน่งตรงนี้คุณแม่คะซี่นี้หลุดบ่อยๆใช่ไหมคะ
ที่สุดท้ายอันที่หายไปอะ
เออมันหลุดบ่อยๆใช่ไหมคะซ่อมกี่ทีก็หลุดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออซึ่งเกิดจากแรงที่มันโอเวอร์นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแต่งฟันล่างนิดนึงเพื่อให้แรงมัน balance แล้วก็แรงทั้งหมดเนี่ยควรจะอยู่ที่ข้างหลังนะครับไป นะครับหลังการที่ปรับ occlusion การสบฟันเรียบร้อยแล้วนะครับห้าค่ะ ค่อยๆกัดลงมาเบาๆค่ะ จะเห็นว่าตรงนี้ กระแทกน้อยลงนะครับตำแหน่งนี้กระแทกน้อยลงไปอีกนะครับ รู้ได้อย่างไรหมอก็จะใช้นิ้วนางนะครับ สัมผัสห้าค่ะ กัดค่ะ เนี่ย เขาเรียกว่ามี fremitus คือมีแรงกระเทือนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับก็ถือว่าโอเคนะครับใช้วัสดุเช็คการกัดฟันนะครับ กัด ยังโดนอยู่แต่เบาลงแล้วก็ไม่กระแทกแหละนะครับทีนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรต้องบอกก่อนเลยว่าการที่ใส่ฟันปลอมถอดได้เนี่ยใส่มาอย่างยาวนานเนี่ยสิ่งที่จะเจอนะครับก็คือฟันปลอมที่ใช้มาพวกนี้นะครับ สึก นะครับฟันที่ไว้รับแรงข้างหลังพอสึกปุ๊บพอมันยุบทั้งหมดฟันหน้าที่เหลือก็เลยกระแทกกันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นข้อจำกัดเพราะฉะนั้นฟันปลอมพวกนี้ทำประมาณ สองถึงสาม ปีเหมือนรถยนต์นะครับยางเยิงที่เราใช้มันจะสึกพอสึกปุ๊บ ใบหน้าเราเปลี่ยนความสัมพันธ์เปลี่ยนฟันก็เลยโยกเพราะฉะนั้น ถ้าไม่แก้ไม่ทำฟันปลอมใหม่ไม่ยกความสูงฟันนะครับก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องปรับตำแหน่งตรงนี้ให้นะครับก็คุยกับคนไข้แล้วว่าจะปรับอันนี้ให้ใช้ก่อนนะครับถ้าคนไข้สะดวกจะแก้จริงๆซึ่งจริงๆสภาพฟันทั้งหมดที่เหลือเนี่ยไม่ค่อยโอเคละ โดยส่วนตัวจริงๆว่าถ้าอยากทำจริงๆก็ต้องมาคุยกันใหม่ว่าอยากแก้อะไรบ้างอันนี้คือซ่อมฉุกเฉินให้โชคดีว่ามีนี่ยิ้มเลยเห็นนะสวยเลยกัดฟันเลยค่ะ ก็ออกมาดูดีนะครับก็แก้ฉุกเฉินให้แล้วเดี๋ยวไปสรุปให้ทุกฟังอีกทีนึงนะครับทีนี้มาถึงบทสรุปนะครับสิ่งที่อยากเล่าให้ฟังในเคสนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ฟันนะครับตัวฟันเนี่ยมันหลุดออกจากฟันปลอมบ่อยๆก็คือมันเป็นชิ้นฟันกับฟันปลอมเนาะเป็นแผงฟันปลอมอะไรเงี้ยหลุดออกจากกันบ่อยๆเนี่ยจริงๆหลายคนบอกเฮ้ยหมอทำไม่ดีหรือเปล่าทำไมฟันนี้มันหลุดบ่อยจังนะครับต้องบอกว่าจริงๆมันเกิดจากสาเหตุง่ายๆคือว่าถ้าฟันล่างหรือฟันบนคู่สบกระแทกแล้วเป็นฟันที่ธรรมชาติแรงมันเยอะๆนะครับอย่างเคสนี้เนี่ยคนไข้ไม่มีฟันหลังนะครับพอไม่มีฟันหลังเสร็จปุ๊บก็ใช้ฟันปลอมพอใช้มานานๆฟันปลอมเนี่ยเหงือกมันยุบ ฟันก็ยุบ หมายความว่าฟันหลังมันสั้นลงพอฟันสั้นลงฟันหน้ามันกระแทกพอฟันหน้ามันกระแทกเนี่ยเกิดขึ้นสองอย่างถ้าเป็นฟันปลอมฟันปลอมก็เลยหลุดออกจากฟันไงถ้าเป็นฟันธรรมชาติฟันธรรมชาติก็เลยโยกเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่เราใส่ฟันปลอมมานานแล้วเราไม่ได้ maintenance เหงือกยุบฟันปลอมตัวฟันข้างหลังเนี่ยสึกฟันหน้ามันก็เลยกระแทกพอกระแทกฟันตรงนี้ก็เลยหลุดมาบ่อยๆนะครับฟันธรรมชาติก็เลยโยกเพราะฉะนั้น สาเหตุเกิดจากอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาพี่หมอใส่กลับเข้าไปให้ยึดให้ได้ครับไม่มีปัญหาแค่ยึดกลับไปตำแหน่งได้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ได้แก้ที่สาเหตุจริงๆก็คือแรงกระแทกตรงนี้พี่หมอก็เลยบอกคนไข้ว่า ถ้าจะแก้ที่สาเหตุจริงๆคือการทำฟันปลอมชุดใหม่ให้มีการค้ำฟันหลังหรือเสริมฐานให้มันดีขึ้นคนไข้ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะหรือเติมฟันอะไรเงี้ย หรือฟันหลังคนไข้ไม่ดีเนี่ยคือก็ต้องแก้ซึ่งคนไข้บอกว่ายังไม่สะดวกถ้าอย่างนั้นพี่หมอบอกว่าถ้าเราไม่แก้ที่สาเหตุที่ฟันหลังไม่ดีเนี่ยถ้าอย่างนั้นขออนุญาตแก้แบบปณีประนอมก่อนก็คือ ถ้าอยากให้ฟันปลอมที่เราซ่อมฟันหน้าที่มันโยกเนี่ยมันฟันหน้าตรงเนี้ยที่มันแบบโยกอยู่เนี่ยมันเบาลงนะครับก็ทำการเจียฟันล่างออกนิดนึงเพื่อลดแรงกระแทกพูดง่ายๆคือฟันหลังมันทรุดไปใช่ไหมครับแต่มันทรุดประมาณนิดนึงแต่ฟันหน้ามันก็ยื่นมาด้วยมันก็กระแทกใช่ไหมครับเราก็ทำการเจียออกให้ฟันหน้านะครับข้างล่างเลยที่มันกระแทกเนี่ยกระแทกแรงต่อฟันปลอมลดลงแรงต่อฟันธรรมชาติลดลงเพราะว่าเมื่อกรอเสร็จเนี่ยพี่หมอเช็คแล้วฟันปลอมกระแทกอุ้ยเบาตรงนี้เบานะครับฟันธรรมชาติที่เคยกัดปุ๊บฟันหน้าจะหลุดออกมาเลยแบบกระแทกเยอะก็กระแทกก็เบาลงนะครับก็เป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุก็จริงแต่เหมือนกับเราต้องหาทางช่วยเหลือคนไข้นะครับพี่หมอจึงทำการแก้ไขแม้ว่าจะเป็นที่ปลายเหตุก็ตามคือต้องตัดฟันล่างออกเจียฟันล่างออกนิดนึงเนาะเพื่อให้แรงกระแทกเนี่ยต่อฟันบนเนี่ยลดลง เพราะว่าจริงๆอยากแก้ฟันหลังแต่ถ้าแก้ฟันหลังเนี่ยเวลาเราทำคนไข้เนาะถ้าเราจะแก้ฟันหลังหนึ่งคือก็ต้องประเมินว่าทำเสร็จแล้วคนไข้จะใช้ได้ไหมค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แต่เราเจียฟันตรงนี้มันเป็นการทำที่ปลายเหตุก็จริงแต่ว่ามันช่วยคนไข้ได้เลยเพราะถ้าต้องส่งฟันปลอมไปซ่อมหนึ่งคือต้องเสียเวลาแล้วเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มคือก็หลายพันแล้วเพราะฉะนั้น ทำเสร็จบางทีฟันและเคสนี้นะพี่หมอมองด้วยฟันหลายๆซี่จริงๆเนี่ยที่ไว้เกี่ยวตะขอเนี่ยสภาพไม่ได้ดีมากนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราให้คนไข้จ่ายตังค์แล้วแถมยังผลลัพธ์การรักษาเนี่ยอาจจะยังคลุมเครือว่าทำเสร็จอาจจะไม่ไม่ได้ดีนัก ซึ่งคนไข้ก็ถามพี่หมอว่าทำแล้วจะอยู่ได้นานไหมจริงๆมันตอบยากมากเลยเนาะ บางอย่างอยากให้แบบทำเสร็จอยู่ยาวๆนะครับก็แต่ก็อยากช่วยแหละก็เลย ก็เลยบอกคนไข้ว่างั้นเราซ่อมแค่ข้างหน้าก่อนข้างหลังมันยุบไปก็เหมือนคอมโพไมซ์นิดนึงแต่ว่าแน่นอนฟันหลังที่ทรุดเราตัดฟันหน้าออกนิดนึงเจียออกอะเนาะเพื่อให้แรงมัน balance กันก็คิดว่าน่าจะอยู่ได้อีกระดับหนึ่งแน่นอนในการรักษาดีๆเนี่ยพี่หมอบอกว่าถ้าเราอยากทำให้มันจบๆนะครับต้องจ่ายเงินพี่หมอก็อยากให้ดีไปเลยนะครับในเคสนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเลือกได้เนี่ย อยากให้เคลียร์เคลียร์ฟันที่ไม่ดีออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นรากเทียมเปลี่ยนเป็น locator ฟันปลอมที่มีล็อกเนาะซึ่งมันก็จะดีคนไข้แต่แน่นอนเนาะอย่างเคสคุณแม่คนนี้ก็บอกพี่หมอว่าถ้าเป็นไปได้ก็ขอใช้นี้ไปก่อนให้แบบถึงที่สุดก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนซึ่งพี่หมอเข้าใจนะไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องแปลกหรือเรื่องใหญ่เราก็ช่วยคนไข้อย่างเต็มที่แต่ก็เรียกคุณแม่กับคุณญาติมานะครับเพื่ออธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ย สาเหตุแท้จริงคืออะไรแก้นี้มันจะได้ประมาณไหนนะครับแล้วก็หลังทำเสร็จเนี่ยสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นในเคสนี้เนี่ยคือฟันหน้ามันจะโยกขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ย ฟันปลอมชุดนี้ก็คงต้องหลุดแล้วก็ต้องคงต้องเปลี่ยนถึงวันนั้นเดี๋ยวทำให้ใหม่ก็ได้ก็อธิบายคนไข้ประมาณนี้ใครที่ฟันปลอมแล้วฟันหลุดบ่อยๆเนาะก็แนะนำให้ไปพบคุณหมอนะครับฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ